ไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเพิ่งจะทำและแม่จะจุดธูป
ค่ะ อืม
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องอาจารย์แม่น้ำเพ็ญวังเนรมิตนาคาพารวยนะคะท่านใดที่ผ่านมาเห็นท่านผู้ชมที่ผ่านมาเห็นนะคะวันนี้เราจะมาแนวทางโชคลาภก็คือแนวทางของ ฮานอยลาวพัฒนาสามัคคีค่ะ อันนี้นะคะก็วันนี้นะคะใครที่ชื่นชอบอันนี้ก็เอาไปได้เนาะเอานั่นมาให้หน่อย เอากระถางธูปมาให้หน่อยลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
อันนี้เป็นช่องใหม่นะคะ เป็นช่องให้แนวทางโชคลาภ ใครชอบก็เอาไปได้นะคะดูดิสิคะ ดูนะคะ ได้ไหมลูก
ค่ะเดี๋ยว
นี่เวลาทำแบบนี้ มันก็จับเข้ามาแบบนี้ แล้วก็เราสามารถที่จะแชร์ไปได้มันมีปุ่มให้แชร์หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน
นี่ค่ะเราแชร์ไปไลน์ก็ได้ค่ะ
ปุ่มให้แชร์ก็แชร์ไปเลย วันนี้จะมาขอโชคลาภลาวพัฒนากับฮานอยให้นะคะสำหรับให้กับทุกคนนะคะมาพบกับ อาจารย์แม่น้ำเพ็ญวังเนรมิต นาคาพารวยนะคะวันนี้เราจะมาพบกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ อาจารย์แม่ไว้ด้วยนะคะวันนี้จะขอโชคลาภนะคะจากพ่อทวดใหญ่ดำโสม วันนี้เราเพิ่ง stream สดวันแรกหรือว่าไลฟ์เป็นวันแรกคนอาจจะยังไม่เยอะแต่ถ้าได้เห็นคลิปแล้วก็จงได้แชร์ต่อเป็นสะพานบุญให้กับเราด้วยนะคะเพราะว่าเราจะสร้างช่องเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเรามีตัวตนจริงๆในทั้งช่อง YouTube Facebook และก็ TikTok นะคะวันนี้ก็เลยจะมาขอโชคลาภกับทวดเจ้าขาพุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิประสิทธิเป็น นักเปิดโมเปิดด้วยนะโมพุทธายะขอทวดเจ้าขาทวดผู้ศักดิ์สิทธิ์ทวดผู้มีฤทธิ์ทวดผู้ใจดีทวดผู้มีบุญบารมีวันนี้ลูกขอแบ่งปันแนวทางไม่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยแนวทาง ลาวพัฒนาและก็สามัคคีให้ท่านผู้ชมในทาง YouTube ที่ลูกได้สร้างขึ้นมาเพื่อขอให้เขาได้มีโชคมีลาภมีกินมีใช้เป็นแนวทางสะพานบุญค่ะอมนาคีนาโคพอตอรีดีตาเดบันไตเคลานามักไตเอ็มพาซานกอเดียฮูมูซอตันบาเฮปูดันบาโฮโซคันนาไดบันยังขอให้ล้วงมาและเป็น2ตัว3ตัวให้ได้ดังใจหวังให้สำเร็จสมปรารถนาทวดผู้มีบารมีทวดผู้ใจดีทวดผู้มีฤทธิ์ทวดผู้วิเศษทวดผู้มีสมบัติมากในเมืองนี้นะเจ้าค่ะ จุดธูป2ดอกเพราะว่าเป็นเมืองคู่นะคะได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมได้มาแล้วก่อนมาดูนี่ก็ได้นะคะนี่ก็มีโชคลาภให้ถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็เอาไปได้อันนี้เป็นอ่างน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์อ่างน้ำมนต์อันทรงฤทธิ์ของ เมืองนี้หรือว่าวังเนรมิตนี้นะเจ้าคะท่านผู้ชมเห็นแล้วก็เอาไปเป็น8357ได้87ได้85ได้นะคะใครที่ชอบอะไรก็เอาไปได้เลยตอนนี้ขอจุดธูปก่อนนะคะ รอดูว่าวันนี้ลาวพัฒนาของเราจะแตกไหม จะได้โชคลาภในวันแรกในการที่ทุกคนได้เข้ามาตรงนี้ไหมคะ เปิดค่าการมองเห็นด้วยการแชร์นะคะแชร์ต่อเป็นสะพานบุญ คนเข้าดูกี่คนแล้วลูก
1 คนค่ะ
อ๋อหนึ่งคนเป็นสะพานบุญให้ด้วยนะคะ
มาแล้ว
เจ้าหนูน้อยน่าจะถนัดดูอันนี้ อันนี้ก็จะบอกว่าได้โชคมาก็มากมายเราเพิ่งจะได้ กลับมาทำช่อง YouTube ใหม่ท่านผู้ชมทุกคนที่ได้มาเห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยนะคะนั่นก็คืออาจารย์แม่น้ำเพนวังเนรมิต นาคาพารวยนะคะติดตามไว้ด้วยก็จะเป็นช่องทางหนึ่งและก็สามารถไป เรียกว่าไป เป็นสะพานบุญอีกช่องทางหนึ่งก็คือต๊อกต๊อกนะคะก็ชื่อเดียวกันนะคะขอให้ทุกคนจงได้รับโชครับลาภในตรงนี้ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราจะมาดูธูปกันว่าได้อะไรเนาะเราจะมาดูธูปกันว่าได้อะไรตรงนี้นะคะก็เป็นทวดปู่ใหญ่ดำสมผู้มีอายุ 16,500 พรรษาและก็อันนี้จะเป็นตุเจ้าอายุ 16,800 พรรษาอันนี้เจ้าที่ตายายอันนี้จะเป็นธรณีคงคานะคะธรณีคงคาปางนี้เรียกว่าปางประทานพรค่ะอันนี้นะคะแต่อันนี้จะเป็นปางปากมารถ้าเป็นมวยผมมาข้างซ้ายจะเป็นปางเรียกว่าปางปากมาร ข้างขวานะคะถ้าเป็นข้างซ้ายจะเป็นปางประทานพรนะคะแล้วก็อันนี้คือเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชนะคะมีธูปอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะทุกคนมาดูเอานะคะท่านผู้ชมมาดูเอา650นะคะหรือ950นะคะทุกคนมาดูนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียกว่าเป็นสะพานบุญในการYouTube อีกช่องทางหนึ่งที่เราจะติดตามกันง่ายขึ้นเนาะเพื่อจะได้เห็นเพราะว่า ช่องทางนี้ก็จะเป็นการเบิกบุญเบิกทรัพย์ให้กับทุกคนสำหรับวังเนรมิตนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือเจ้าปู่ศรีสุโธผู้มีอายุ 9,500 พรรษา
ค่ะ
หรือว่า 6,500 พรรษาถ้ากลับหัวนะคะ แต่อันนี้ก็คือเจ้าปู่ศรีสุโธวิสุทธินาโคอายุ 8,500 พรรษาค่ะ อันนี้เป็นเจ้าย่าจินดามณี 7,500 พรรษาตามที่ท่านมานิมิตฝันนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เจ้าย่าศรีปทุมมา 8,500 พรรษา อันนี้เป็นองค์พ่อพญานาคานาคราชตะเพชรนักรบนาคาผู้ขึ้นมาวันที่ 16 ธันวาคม 59 มีความเป็นมาที่ชัดเจนที่สุดที่เรากำลังจะเผยแผ่ให้ทุกท่านได้ชม เรื่องราวความเป็นมาของพญานาคองค์นี้ที่มีรอยเลื้อยขึ้นมาวันที่ 16 ธันวา 59 เนาะเรื่องราวการขึ้นมาของท่านและการสื่อสารเอาไม้ตะเคียนขึ้นจากน้ำโขงด้วย เดี๋ยวเราจะเผยแผ่ให้ทุกคนฟังให้ได้รับรู้ให้ได้เห็นชัดๆนะคะ และทีนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวว่าทำไมถึงต้องสร้างวังเนรมิตขึ้นมา และทำไมบ้านหลังนี้จึงมีต้นชะโนดเนาะ ต้นชะโนดนี้คือความฝันเห็นพญานาคมาบอกว่า ท่านชื่อเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราช บอกว่าอายุ 9,500 พรรษา บอกให้ไปนำเอาต้นชะโนดมาที่ตรงนี้มาสถานที่แห่งนี้เพื่อมาไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าองค์พ่อตัดเพชรเป็นหลานของท่าน ก็คือหลานของเจ้าปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปทุมมา แต่ว่าองค์พ่อนั้นเป็นลูกของพญาเพชรเกศแก้วกับพระนางอัญญาลิน ซึ่งมีโศกนาฏกรรมของความรัก เราจะมีเรื่องราวเล่าให้ฟังทุกขั้นตอนจะทำคลิปให้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาฟังได้ยินแล้วนะคะ ขอให้เป็นสะพานบุญ และก็เป็นสื่อสาร
อืมชื่อพี่
ด้วยกันให้
ทำไมเป็นชื่อพี่
เรียกว่าเป็นสิ่งที่แรงบันดาลใจเพื่อจะสร้างความรู้ให้กับทุกคนได้ในองค์ประกอบของ
เป็นชื่อพี่
YouTube อีกทางหนึ่งเพื่อจะให้ทุกคนได้รู้ว่าโอ้อาจารย์แม่น้ำเพนมาจากไหนแล้วทำไมท่านถึงมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเรื่องราวที่จะเล่าแล้วก็มีต้นชะโนดใครไม่ไปคำชะโนดมาที่นี่ก็ได้นะคะ ที่นี่ก็มีต้นชะโนดเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้คือการสื่อสารจากปู่จากย่าไปนำมา ตอนนี้ก็รู้สึกเจ็บขาน้อยหนึ่งนะคะพูดเรื่องต้นชะโนดทีไรรู้สึกกลัวทุกทีเลยนะคะ มันรู้สึกกลัวแล้วใครที่อยากเสี่ยงโชคเย็นนี้นะคะ แม่เดินทางกับพาหนะคันนี้ค่ะ พาหนะคันนี้นะคะ ก็คือพาหนะของธิดาน้อยทิพย์เกสรนักข่าวสาวประจำวังเนรมิตของเรานักข่าวสาวแสนสวยกระป๊อกล็อกของเรานั่นเองนะคะ <laughs> และก็มีพาหนะเป็นช้าง เนตรนารี ธิดาน้อยทิพย์เกสรเป็นลูกของเจ้าแม่นาคีศรีสุดาจันทร์นาคกัลยานะคะ อันนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่าใครชอบก็เอาไปได้เนาะเห็นแล้วก็เอาไป วันนี้มีลาวพัฒนาฮานอยและก็สามัคคีขอให้ทุกคนที่เห็นแล้วก็มีโชคมีลาภด้วยกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะมาเล่าที่มาความเป็นมาอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการขึ้นต้นไม้ไล่ลำทุกคนอาจจะดูว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกเกินไปหรือเปล่ามันเป็นเรื่องพิสดารความจริงไม่ใช่การพิสดารที่เราขึ้นต้นไม้ไปไม่ใช่เราเป็นบ้านะคะ แต่มันมีเรื่องราวแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกในคลิปหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรามาลุ้นกันว่าทวดให้อะไรเราสำหรับลาวพัฒนาฮานอยวันนี้ก่อนนะคะ ออกมาแล้วค่ะทุกคน00นะคะ เมื่อวานนี้มา 700วันนี้จะมา
<chuckles> มันมีเลข 1 ข้างบนไงคะแม่ <chuckles>
100 100เมื่อวาน
เลข 1
00นะคะ ดู00เรียงกันเลยนะคะ
แม่ดูขีดนี้ดิ
เนาะ
ขีดข้างบน <chuckles>
100 700จะมาอีกรอบ
ไหว้สาค่ะแม่
700 100ส่วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม
กี่คนดูแล้วคะ
เมื่อกี้ 6 ค่ะ ตอนนี้เหลือ
สวัสดีค่ะ ขอให้เข้ามากันเยอะๆนะคะ และกดติดตามช่อง YouTube อาจารย์แม่น้ำเพนวังเนรมิตนาคาพารวยนะคะพญานาคจะพาเรามีกินมีใช้ มีความร่ำรวยใครที่เข้ามาและกดติดตามเอาไว้นะคะ นี่ค่ะคือแนวทาง เรามาช่องทางนี้เราจะไม่โดนปิดกั้นนะคะ เราจะไม่โดนอะไรหลาย ๆ อย่าง เราไม่ต้องกลัวอะไรเลยสำหรับความสวยความงามนี้อาจารย์แม่น้ำเพนไม่กลัวนะคะ เพราะว่าสวยหรือไม่สวย
สวยอยู่แล้ว <chuckles>
มันอยู่ที่หัวใจมันอยู่ที่การกระทำไม่ได้หมายถึงว่าหน้าตาสวยเราไม่ต้องมีแอปก็ได้ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
เราเป็นปกติของเราก็ดีที่สุดแล้ว ตอนนี้นะคะ100ออกมาแล้วค่ะ หรือว่า700นะคะ นี่ดูไหม700 100นะ
อื
ทุกคนมาดูนะคะ
ม
แชร์ต่อเป็นสะพานบุญแชร์โอ้พูดเรื่องต้นสโนแล้วเจ็บขา
<chuckles>
<laughs> กลัวเด้รู้ไหมว่ารู้สึกกลัวนะทุกครั้งเลยนะทุกครั้งเลยที่กลัว
เกี่ยวกับต้นชะโนดใช่ไหมคะ?
อันนี้ทวดปู่ทวดย่าเกื่องคำแก้วนี่ทวดปู่สมตอนแรกๆก็อาจารย์แม่ก็มีแค่นี้แหละค่ะก็ได้สร้างมาถึงขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีมากๆเลยเป็นความเชื่ออาจารย์แม่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สื่อสารกับพญานาคที่รู้เรื่องที่สุดนะคะรู้เรื่องมากมายก่ายกองรู้เรื่องราวต่างๆรู้เรื่องอะไรต่างๆแล้วก็การให้โชคลาภใครอยากดูตรงนี้ก็ได้นะคะ650หรือ950หรือว่า500ก็ได้เนาะตรงนี้นะลูกไม่ต้องกลัวนะคะเขาไม่บล็อกเราค่ะอันนี้
ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> เราสามารถให้คนดูได้เนาะอันนี้เป็นเจ้าที่ตายายอันนี้เป็นปู่เป็นย่าแต่ว่าก็ถ้าตรงนี้มันสามารถที่จะผ่านเกณฑ์ YouTube ช่วยกันเป็นสะพานบุญแม่ก็จะบอกกับปู่กับย่าว่าถ้าแม่ผ่านเกณฑ์นะผ่านแล้วแต่ว่าเราต้องมีผู้ชมมากขึ้นเพราะว่าเรา stream สดนะมันเพิ่งเริ่มเนาะแล้วก็จะเริ่มทำคลิปให้เรื่องราวของแม่เป็นมีความเป็นมายังไงแต่ก่อนไม่กล้านะแต่ตอนนี้สงสัยจะย้ายมาอยู่ YouTube และสงสัยว่าเรื่องราวของแม่จะต้องย้ายมาเป็น YouTube แล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะตอนนี้00มาแล้ว00มาแล้วหรือว่า100เอาเลข1จริงๆนะน่ะ100 700น่ะ
ใช่ค่ะ
100 700หรือ40ก็ได้4 2ตัวเนาะ
ค่ะ
404ได้404ได้เนาะ
414 ก็ได้
414ก็ได้ ลุ้นอีก4ตัวนะคะแล้วก็จะบอกทุกคนว่าวันนี้ก็ดีใจนะคะที่มีคนเข้ามาชมเริ่มแค่เริ่มเราก็รู้แล้วว่าเราจะไปตรงนี้ได้แล้วเพราะว่าตรงนี้ก็เริ่มจากคนหนึ่งคนสองคนเดี๋ยวก็มีคนติดตามเราเยอะๆเรื่องราวความเป็นมาของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่จะเล่าเรื่องการเอาไม้ตะเคียนขึ้นจากน้ำโขงสื่อสารมายังไงและความเป็นมายังไงอะไรแบบนี้นะคะทุกคนก็ต้องมาช่วยๆกันเนาะเป็นสะพานบุญ
ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่สม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ
ร สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เลข ตอนนี้ออกมาอีกเลขหนึ่งแล้วน่าจะเป็นไม่เลข5ก็เลข7
นี่
ไม่เลข5ก็เลข7นะคะ อันนี้ดูสบายค่ะทุกคนไม่มีอะไรปิดกั้นนะคะอันนี้ไม่มีอะไรปิดกั้นค่ะดูได้สบาย70อ้าวทำไมมันเป็น อันนี้เหรอ
เหมือนเลขข้างบนเลย
ใช่ใช่นี่ไงเห็นไหม
ค่ะ
น่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะมาตรงนี้ไม่โดนปิดกั้นเห็นอะไรก็แบ่งปันกันได้เลยแชร์ต่อเป็นสะพานบุญได้เลยนะคะพ่อแม่สตรีนสดได้แล้วนะคะทุกคนขอให้ทุกคนเข้ามาแล้วร่ำรวยเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี
นี่เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะพี่ๆเห็นไหมคะ ตัวนี้จะพาพวกเรารวย3ตัว2ตัววันนี้นะคะ
เราไม่จำเป็นต้องโอ้ เพิ่นจะให้ไหมหรือว่าจะโดนไหมอะไรแบบนี้
อ่า อุ๊ยเลข6แม่
6เหรอ6ด้วย67เนาะ
ค่ะ 6760อ้าว
067 อันนั้นแหละจะว่าหัน แชร์ต่อเป็นสะพานบุญค่ะ เอ้าของมาอีกแล้วค่ะของน้องนะคะหรือว่ายังไง
ของน้องค่ะเพราะน้องสั่งแล้วมันยังไม่มา เห็นค่ะน้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนมสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำเร็จค่ะอันนี้ส
สมรสำลี
ำลีอีนายสำลีอันนี้
<laughs>
<laughs> เอ้ย
อธิษฐานขอโทษกันนะคะทุกคน
ขอทวดกันเลยค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่มานะคะขอทวดเมตตาทวดผู้ศักดิ์สิทธิ์ทวดผู้มีฤทธิ์ทวดผู้ใจดีทวดผู้มากด้วยบารมีและมากด้วยสมบัติในเมืองนี้จะผุดขึ้นมาเพื่อให้ทรัพย์ให้โชคกับเราท่านจะโปรยขึ้นมาดังดอกไม้ที่สวยสดงดงามอยู่ในวังเนรมิต ทวดปู่ย่าหอธรรมวังน้อยคำชะโนด2ที่นี่จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ในเมืองท่าอุเทนทุกคนจะได้เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาในวันข้างหน้าที่ยูทูบเบอร์ของเราก้าวสู่เส้นชัยชนะนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนถือว่าเป็น
พี่คุรุป
นิมิตหมายที่ดีอะทุกคนเนาะ
ใช่ค่ะ
เหมือนรู้สึกเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วเหมือนรู้สึกโล่งเลยโล่งเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้เราได้ รับชัยชนะอีกทางหนึ่งเนาะ
รักๆค่ะแม่และครูรักเหมือนกันนะคะนม
รักเหมือนกันค่ะ รักเหมือนกันค่ะอ่ะมาลุ้นกันนะคะ
รวยๆนะคะวันนี้
อันนี้สบายๆนะคะไม่มีการ ช่องทางนี้ไม่มีการปิดกั้นค่ะ
อุ้ย
ช่องทางนี้ไม่มีการปิดกั้น
จำได้ไหมคะว่าวันนี้
ท่านผู้ชม
แม่ตะเคียนบอกเราตัวนี้เลยค่ะ 3 ตัวเลยอุ๊ย
ไปถึงลาวพัฒนานะแม่จุดรอบเดียวนะลาวพัฒนาสามัคคีนะคะลาวพัฒนาสามัคคีนะคะ
ปวดหัวค่ะ
ใกล้จะได้กลับแล้วนี่ลูก ถึงเวลาจะได้กลับแล้ว ไม่ได้ลำไม่ได้ลำไม่ได้ลำ <laughs> เนี่ยเห็นหวยละ
<chuckles>
โอ้ ตรงเลยนะนั่นน่ะ
ใช่ค่ะแม
รอ่ตัวสุดท้าย ใช่ค่ะลัง รอเดินนะคะ แชร์เป็นสะพานบุญด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นวลละออง สวัสดีค่ะแม
สวัสดีค่ะลูก
่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่คุรูปพี่สมร
อันนี้ไลฟ์สด สาธารณะนะคะอันนี้นะแชร์เท่าไหร่คนยิ่งจะเข้ามาดูเยอะวันนี้แนวทางท่านผู้ชมทุกท่านและ FC แฟนคลับนะคะเข้ามาดูแล้วสามารถที่จะเอาไปเป็นแนวทาง ฮานอยลาวพัฒนาสามัคคีได้นะคะ อะไร60เหรอ0067เนาะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันค่ะเปิดค่าการมองเห็นนี่8ครั้งแล้วนี่
0067 เฉพาะกิจ81ว้าวว้าวว้าว
เหรอ 81เหรอ ว้าว
<chuckles>
สุดค่ายพยอด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนิติการสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
ลุ้น2ตัวสุดท้ายค่ะ
สวัสดีค่ะลุ้น 2ตัวสุดท้ายนะคะ ลุ้น2ตัวสุดท้ายนะคะ แต่ก็เป็นโล่งๆยังไงไม่รู้
แล้ว
เหมือนว่าอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะเนี่ย เนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ก็ทำคลิปปกติก่อนก็ได้แม่จะแบบให้เจ้านางน้อยถ่ายคลิปแล้วแม่ก็ลง
ค่ะ
ปกติก่อนเนาะ
ใช่ค่ะแม่
ลงไปเรื่อยๆจนแบบ
ใช่ค่ะ ลงไปพอมีคนดูมันนับชั่วโมงให้เลย
แล้วให้หนู ให้หนูหัดทำตรงนั้นให้ได้หนูอยู่ทางโน้นก็หัดทำตรงนั้น
ค่ะ ได้ค่ะแม่ กาชาติ 59
เหรอ อุ้ย
<chuckles> เลขมาแล้ว เลขรถมาแล้ว
สุดยอดสุดยอดเลยกาชาติ59ใครทันไหมทันกูไหม
นม นมรวยแน่ๆเลย
ใครได้โชคยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยจริงๆค่ะตัวสุดท้าย
ยินดีกับทุกคนนะคะ
074แน่ๆเลยครั้งฝั่งนี้
หนูก็เดาว่าเป็นเลข4
แต่ทูบนี้แตก ทูบนี้แตก
แตกเลข6ด้วย น่าจะมาแล้วแหละ
ทูบนี้แตก
เหมือนอันนี้ก็เป็นเลข7เลยแม่
เหรอ
เห็นหางขีด
เลข 5แม่
เอาเหรอ <laughs> อุ๊ยถ้าเลข 5นี่ตกใจเลยนะคะ
ไม่ว่าเลข 5 ตกใจเลยเตรียมตกใจเลยค่ะเลข5ค่ะ
<chuckles>
บ้านเลขบ้านดีนี่
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
ป้าดสูวันนี้ลาวฮานอยเด้อฮานอยลาวเด้อสู
อื้อฮือ
วันนี้เราลอยฮานาวนะลาวฮานอยนะ
<chuckles>
<laughs> อุ้ยเลข7จริงๆเลยครู
นั่นแม่เลข1 071แล้วก็
เลข1เหรอ
ตัวนี้น่าจะเป็นเลข1ค่ะ
ตัวนี้เลข1เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้เลข7ไหม
หนูก็ว่าเลข7
ป้า71เหรอ
ป้าคือซื้อง่ายแท้เลขวันนี้
สบายสบายได้นั่นน่ะ
<chuckles>
ไม่มีอะไรมากเลยได้นั่น
ค่ะ
จริงๆด้วยอ่ะ คล่องมากเลย จดจำวันที่คนดู3คนนะคะ
เย้ได้ค่ะเลขประจำ 59 ยินดีกับนมนะคะ
สุดยอดเล ย สุดยอดเลย
ใกล้จะหมดแล้วค่ะใกล้จะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว0 6 7 0 7 1ผู้ซื้อง่ายมาก
โอ้โฮเลขสวยมาก <chuckles>
แปลงแค่4ตัวเดียวเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
กับ6กับ 9เนาะ 6กับ9
กับ 9
6 7ได้9 7ได้9 7 0ได้1 0ได้ แล้วก็6 1ได้9 1ได้
ค่ะ
ใช่ไหม ไม่เจออะไรเลยโอ้สบายมากเลย
7จริงๆด้วย
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ ลงจากตรงนี้แล้วไปทำคลิป
ค่ะ
อีก เห็นแล้วไหมทุกคนนี่เปิดค่าการมองเห็น11แล้ว
<chuckles>
คนเยอะขึ้นแล้ว คนมองเห็นก่อนนะคะถ้าเป็นทาง
มาค่ะ
YouTube ขอบคุณค่ะขอบคุณที่แชร์ให้ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามา ขอบคุณค่ะวิไลพรสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เลขสวยมากเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ
กินน้ำก่อน จะน้ำไป
ใครวิไลพร
นั่นไงคะวิไลพรสวัสดีค่ะพี่ธิดา สวัสดีค่ะ
ก็จะรู้ว่าใครชื่ออะไร
<chuckles>
สำลีค่ะสำลี
ตกใจชื่อตัวเอง
พี่สันชื่อสำลีค่ะ สำลีวงคำเหลานะคะ
วันนี้ไม่ดีตอนนี้ไม่ดีเลยชื่อ วิไลพรจันทบูรณ์
อ้าวเอาเป็นว่านะคะทุกคนก็เริ่มเรียนรู้กันไปเลยนะคะทีนี้นะคะช่องทางทุกช่องทางเลย
อุ๊ยเหมือนหันออกจากกันนะแม่
หันออกจากกันเนาะ หันเข้ามาหากันค่ะ
แตกด้วย
โอ้ยทุบนี้โอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าไปซูนนะโอ้ยเนาะ กับอีสานชูน
3ตัวต้องมาแน่เลยแตกแบบนี้
ใช่ ไม่ก็ว่าอยู่
ค่ะ พี่ๆค่ะแคปนะคะ
แคปเลยค่ะแอดมินค่ะแคปมา
หนูชอบมากๆเลยค่ะ หนูชอบเลขตัวนี้ที่สุดเลยวันนี้
เอาทีนี้แม่ก็จะจับนะคะแล้วก็เราก็ stream สุดแล้วเราก็จะไปติดตามเอาไว้นะคะช่อง YouTube เอาแม่น้ำเพนวังเนรมิตนาคาพารวยจ้า เราจะรวยทรัพย์รับโชคไปกับทวดเจ้าขาทวดผู้ใจดีทวดผู้ศักดิ์สิทธิ์ทวดผู้มีฤทธิ์ทวดผู้มีสมบัติมากประทานโชคประทานทรัพย์ให้แก่ลูกหลานฮานอยถึงลาวพัฒนาด้วยนะท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้เข้ามาเห็นได้มาชมอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเป็นสะพานบุญให้น้องใหม่ในวงการด้วยค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
อ้าวเรียบร้อยนะคะขอตัวลงก่อนนะคะท่านผู้ช
ค่ะ ค่ะ
ม
สวัสดีค่ะ